สามสอง
ก็เขาเป๋า
ขอรับคุณอาครับ มองข้างบนนะครับสามสองหนึ่งโอเคครับ เหลืออีกสองช็อตนะครับ
ขออีกสองช็อต
สอง หนึ่งโอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคครับ โอเคครับ สามสอง
ว้าย
เหลือเหลือสองช็อตครับ
รัฐมนตรีรัฐมนตรีเมื่อกี้นายกทำแล้วรู้สึกยังไงอะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
พี่ตากล้องยังไงนะครับ โอเคครับสามสองหนึ่งโอเคครับ
โอเค พอแล้ว
ไหนวะ ถ่ายไม่ทันครับคุณอา
ตรงนี้ถ่ายได้ไหมลูกถ่ายมา ถ่ายเลยครับ โอ้ ไอ้ที่หน้าลงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอด้วยขอด้วยขอด้วยขอปากขอรูปเลยดิ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ